สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอเนจีมาละ
มาแล้ว
พูดไม่ออกเลยอ่ะพูดไม่ออกเลยอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
Miss Universe คนแรก
เลยเหรอ
ของของช่องเรา
จริงเหรอ
เออเป็นแบบ
จริง
บิจิวไทยแลนด์คนแรกเลยที่มาที่ช่องหนังหน้าโรง
โอ้
ใช
ยเป็น
่
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ยินดี ยินดีมากเลยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคนนะคะ ก็น้ำตาลชลิตานะคะ จากเรื่องพนอค่ะ
อ้าว
เปิดเปิดเผยได้ยังว่ารับบทเป็น
เปิดเผยได้แล
เปิดเผยได้แล
้ว
อ่
้ว
ใช่
า
เป็นตัวต้นเรื่อง
เป็นตัวต้นเรื่อง
อ๋อตัวต้นเรื่องเลย
นี่แหละที่เขาบอกว่าอีตัวต้นเรื่อง
อ่า
เจอละ
เป็นตัวต้น
ตัวต้น
อีตัวต้นเรื่อง
เรื่องตัว
เรื่อง
ก็คือ
ต้นเรื่องอีพนอ
ใช่ ก็คือเป็นแม่พนอไง
หรอ หรอ
<laughs> ใช่
เป็นแม่ของพนอหรอ
ใช่ เป็นแม่สาววัยใสของของพนอ
วาย
คือเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นย้อน
อื
อืมเล่าย้อนว่าทำไมถึงมีพนอคนนี้
ม
อ่า
อืมพนอคืออะไรอ่ะแม่พนอ
คือพนอเนี่ยก็เป็นหญิงสาวที่
ค่ะ
ถูกเขาเรียกอะไรอะเล่นของ ถ้าเราได้ดูในจักรวาลลองของใช่ไหมก็จะเป็นเกี่ยวกับการไสยศาสตร์ลอง
ค่ะ
เออ
ของอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเล่าเรื่องราวว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นพนอเนี่ย มันเป็นมายังไง
อืม ก่อนที่จะมาเป็นคุณครูพนอใช่ไหม
ถูกก่อนที่จะมาเป็นพี่มันหมี่
อ่า
แล้วทำไมแม่ตั้งชื่อว่าพนออ่ะ
ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้เป็นคนตั้ง
อะไร
เอาจริงๆต้องไปดูในโรงคือไม่ได้เป็นคนตั้ง
อ่า เออ
อุ้ย
แต่ว่า
มีคนตั้ง
มีคนตั้งเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ใครอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่ายังไม่ได้ดูหนังเต็มด้วย
ยังไม่ได้ดู
เออ
ถามอะไรซอกแซกได้บ้าง
เออ
เออ คือยังไม่ได้ดู
เออ
เออ
ก็เลยใครตั้ง
ใครตั้ง
รู้รู้อยู่ในช่วงสถานการณ์นั้นอยู่ว่าเขาตั้งว่า เออ ชื่อพนอ แต่มีคนตั้ง
มีคนตั้งแต่ไม่ได้ตั้ง
แต่ไม่ได้ตั้ง
แต่แม่ไม่ได้ตั้ง
แม่ไม่ได้ตั้ง
แม่ไม่ได้ตังค์
ค่ะ พระอาจจะตั้งหรือใครอาจจะตั้งก็ได้
เออ
เออ
เพราะว่าหลายๆคนที่แบบว่าดูลองของไง
ใช่เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวพอเราตัดออกไปใช่ไหมแล้วพอคนไปดูอ่ะก็มาคอมเมนต์ต่อนะว่าใครเป็นคนตั้ง
เออ
เป็นมีมแล้วนะตอนเนี้ยแต่แม่
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ตั้ง
ตังค์
เป็นมีมละ
ขอไปดูตัวอย่างก่อนเพราะว่าตอนนี้ทางหนังหน้าโรงก็คือยังไม่ได้ดูตัวอย่าง
ได้
ใช
เราว่าแบบเป็นยังไง
่
อุ้ยของแรงมาก
จงช่วยขนาดไว้กับความศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อแม่แม่เทียเทีย จงช่วยขนาด
ว้าย
อุ้ย
กับความศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อแม่แม่เทียเทีย
เธอนี่
ทำอะไรนะ
ว้าย
เสียว
อุ้ยทำไมร่องแรง
ไฟสตาร์เล่นแรงก่อน
เล่นแรงเลย
นั่นน่ะมันแฝงตัวก่อกรรมทำเข็มกับชาวบ้านมานานแล้วล่ะโยม
มันพวกเล่นของไปมองมันเดี๋ยวของเข้าตัวหรอก
พวกผู้ชายมันข้างพนอมากเลยนะ ทีเนี้ยจะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ตามใจชอบเลย
เหมือนมากเหมือน
อองช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม
คนเป็นแบบคนคลั่ง
ผมบอกสารวัตรแล้วไอเด็ก
แจ็คกี้เหรอ
เป็นพวกชอบเล่นของ
จิ๊บไม่กลัวมันเลยเหรอ
เราไม่กลัวหรอก เรามีของดี
ตั้งแต่มันทำของชาวบ้านก็ยิ่งกลัวมันเข้าไปใหญ่
ใครมันช่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ย
โอ้แจ็คกี้
มึงจะไปล่าอีกหนอมึงก็แค่เด็กร้อนวิชา
อุ๊ยมันต้องโดนนะอีนั่นอ่ะ
ต้องโดน
ฆ่ากูดิ
กินมันแกหนังควายที่มันเสกใส่ลูกแกได้
องค์เทพสามตา
ไอเด็กนั่นของกำลังร้อนไม่นานมันจะกลับมาหามึงเอง
จำเอาไว้
ตุ๊กแกจริงนะคะ
เอาไว้ก็ติดตัวเองไปจนวันตาย
อุ้ยแรงมาก
พนอ
คิดถึงกูมากไม่ใช่หรอ
แบงค์ฉากสุดท้ายอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
กูไม่รู้
แบงค์ฉากสุดท้ายอ่ะ
เออ
จำเสียงกับเสื้อน้องได้ เสื้อในเรื่องเราเห็นอยู่เมื่อกี้
บ้าอาจจะคนอื่นใส่ก็ได้
อ่ะแสดงว่าใช่แหละ
ไม่รู้ไปไม่ได้อยู่กับเขาไง
มาไกลเหมือนกันนะ มาไกลเหมือนกันนะ มาโดนโดนพนอทำขนาดนี้อีนี่ต้องต้องลายต้องทำต้องทำอะไรพนอนะผู้ชายในโรงเรียนอ่ะหลงไหลพนอมากเลยนะ
เออ
พนอจะโดนแบบผู้ชายแบบลุมข่มขืนหรือเปล่า
อุ้ย
เราเอาคืนไง
ไม่อาจผู้หญิงอาจจะแบบว่าไม่ชอบหน้าไงคนสวยอะไรเงี้ย
อุ้ย
มันมีอีกคนนึงอีนั้นอ่ะที่มาจากที่หยดอ่ะชื่ออะไร
มิมมิมมิม
มิมในในในเรื่องมันชื่ออะไร จิ๋มไม่ใช่
มึงจิ๊บไหนอะจิ๊บ
จิ๊บเออได้ยินแบบผ่านๆเมื่อกี้
ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่
เปลี่ยนเลย
ตัวสะกดก็ผิดจิ๊บ
อีจิ๊บมันดูร้ายแต่มันโดนมีดแทง
เออ
เออมันต้องทำไงเพราะว่าเหมือนจริง ๆ แล้วพนอทำของแรกคือทำของใส่ตัวเอง
ทำเสน่ห์ไงถ้าได้ดูลองของอ่ะ
เออ
อ๋อไม่คือนี่ยังไม่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูลองของแบบ original ไง
แม่หนูกินแกงอะไรนะข่าไก่ไม่ได้
ต้มข่าไก่เหรอ
ปีนะก่อนจะเปิดใจอีกรอบนึง
ไม่คือเหมือนแม่ไม่ค่อยให้ชอบดูทีวีละครหนังอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงมาด้วยทีวีไง
เนี่ยก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็เลยแบบ
เราก็เลยได้มาทำรายการ ไง
อะไรอย่างงั้น
ไม่แต่ว่าตัวอย่างอะเปิดเผย พี่น้ำตาลน้อยมากเลยนะ
ใช่นิดเดียวเอง
ถูก
เหมือนเป็น
ก็ต้นต้นเรื่องไง
แค่ต้นเรื่องนิดเดียวเองเลยอะ
ตัวลับ เออตัวละครลับนะเนี่
มันเป็นตัวละครแบบ
เป็นตัวละคร
ย
ก็เขาบอกเขาเป็นสาเหตุหรือเปล่า
ลับไง เออ
ก็บอกแล้วว่าอีตัวต้นเรื่อง
ไม่แต่
ก็ต้นเรื่องก็ต้นเรื่องจริงๆก็มาแค่ต้นเรื่อง
ต้นเรื่องของจริงต้นเรื่องของจริง ต้นเรื่องของจริง
แต่ว่าฉันน่ะยังไม่ปักใจเชื่อนะว่าเป็นแม่จริงหรือว่าแม่เลี้ยง
จริง
เออ
ๆอ่า
เข้าใจปะ บอกแล้วอย่าเอามาคนเดียวมันโป๊ะ
มันไม่มีใครคอยเยอะเยอะ
เออ เออ
แต่ในเรื่องเนี่ยคือส่วนใหญ่คือเป็นแต่งเอฟเฟกต์อะ ส่วนใหญ่เลย
อ่า
แต่ว่า ซี จี อะไรอย่างเงี้ยน้อยมาก
อ๋อ
จริงมันดูเป็นงานคราฟ
แต่รู้เลยว่าซีซีจีการู้เลย
มึงมึงโทษนะ
ใช่ ใช่
มึงจะไปหากาที่ไหน
อ่ะ
มา
แบบเยอะๆอย่างนั้น
ที่เชื่อง ไม่ที่เชื่องด้วย
เอ
ที่แบบหนูหนูเดี๋ยวหนูบินทางนี้นะลูก
อ
บินวนนะบินวน
ไม่แต่ในเรื่องมีนะคะ
วิ
อุ้ย
ทำเป็นเล่น
มีกาจริง
จริงเหรอ
มีกาจริงเข้าฉากด้วยกัน
เออ
ที่มาจิก
ที่มาแวะเวียน
จริงเหรอ
ที่มาจิกอะไรหรือเปล่า
เออเอออะงานใกล้งานมอง
ที่เอองานใกล้
คือคือตอนเนี้ย
ใกล้
แต่สัตว์ก็มีอะไรนะตุ๊กแกนะ
อุ้ยตุ๊กแกน่า
แก
แก
กลัวมากของจริงไหมคะ
ตุ๊กแกจริงนะคะ แต่ที่ออกจากปากไม่น่าจริง
แต่จริงก็กลัว
เป็นกูกูก็ไม่เอาอ่ะเป็นเอ็กซ่ากูก็ไม่เอาค่ะ
อย่าจริงเลย
ฉันเหมือนเห็นนักร้องในตำนานด้วยคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
นักร้องในตำนาน
โห
โอ้โหหลายตำนานเหลือเกิน
พี่ผู้หญิง
มึงตำนานเยอะอยู่ไหน
พิจิกา
อ๋อ
พี่วะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ใช่พี่ลูกว่า
ลูกว่า
รู้ว่าพิจิกา
อ่ะใช่ไหมเห็นด้วยเหมือนเห็นด้วยผ่านๆหนึ่งฉาก
เออ เออ
ใช่มีพี่ลูกว่าด้วย
รวมละ
แล้วทุกคนมาด้วยความเจ็บปวดอ่ะทุกคนมาพร้อมกับการอ้าปากร้องอ่ะแบบ อีพันนาอย่างเงี้ย
โอ้
แต่แจ็คกี้คือลงทุนกับการย้อมผมเนาะแล้วก็ตัดผมด้วย
อ๋อ
คือแบบ ดูเหมือนไม่ใช่เลยอะเชื่อแบบลุคเปลี่ยนเลยแต่ใช่
ใช่ แต่ใช่
ภาพยนตร์เรื่องแรก
<laughs> เรื่องแรก
ทำไมถึงรับเล่นเรื่องนี้อะคะ
เออมันดูสยองนะ
ไม่คือตอนแรกอ่ะก็ชั่งใจอยู่ว่าแบบอ่าเรื่องแรกมันเป็นแม่ใช่ไหมเพราะว่าเรายังอายุเด็กน้อยอยู่อ่ะตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้อ่านบทก็เลยยังไม่รู้เพราะว่าเขาแบบยื่นมาว่าเป็นแม่นวลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอุ๊ทำไมเป็นแม่นะขออ่านบทหน่อย
อืม
แล้วก็ก็เลยแบบว่า เออก็น่าสนใจดีดูมีเป็นแบบอีกมิติหนึ่ง
พออ่านบทเสร็จแล้ว
อ่า
ที่ ที่ตัวตัวของนอตอเองอ่ะก็อยากอยากอยากเป็นนักแสดงที่สามารถเล่นได้ในทุกๆบทบาท
เออเนาะ
ใช่คือ
โอกาสมันมาแล้วอ่ะ
ไม่คือเราวางตัวเองไม่ใช่แค่เป็นนางเอก
อืม
คือเราอยากเล่นเป็นนักแสดง
เออหลากหลาย
อ่าหลายอ่า
ใช่อยากเป็นนักแสดงแบบนักแสดงจริงๆเพราะว่า
เออก็จริง
ค่ะ
เรารู้สึกอินแล้วก็ชอบกับการแสดงมากๆก็เลย
อืม
เราบวกกับตัวเองก็เรียนสายแบบภาพยนตร์มาอยู่แล้วแล้วก็เป็นความฝันมากๆเลยที่อยากจะเล่นภาพยนตร์
อื ม
ก็เรื่องนี้ก็เปิดใบเปิดทางให้อะ
เลิศ
เออโอกาสที่ดี
ใช
แล้วแล้วเป็นช่องที่แบบว่าไม่ค่อยได้แบบว่าน่าจะเข้าไปถึงได้อะบทแบบ
ใช่
สยอง
ใช่
มันสยอง
สยองทำอะไรที่
ใช่ใช่
มากเลยนะ
มันเกินจริงอ่ะแล้วแม่นวลได้ท่องอะไรไหม
ท่อง
อู้
อุ้ยเนี่ย
มีท่องแล้วทีมงานก็บอกว่า
ของจริง
ห้ามท่องคนเดียว แล้วก็ห้ามท่องออกเสียง แล้วก็ห้ามท่องใส่ใคร
แล้วทำไงอ่ะ
ก็นั่งเงียบกริบอยู่อย่างเงี้ย
ตอนอ่านบทอยู่ที่บ้านอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นอ่านอยู่กับผู้จัดการ
อ๋อ เคยแบบ
กูมีเพื่อนละ
นึกว่าจะไม่ทันไง
เพราะว่า ไม่คือเราอ่ะจะไปถ่ายที่ต่างจังหวัดตอนนั้นไปถ่ายที่ต่างที่ต่างจังหวัดกัน
อ่า
แล้วก็อยู่กันหลายวันมาก เขาก็จะมีเปิดห้องให้ไปนอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก็นั่นแหละก็คือตอนรู้มาว่า เอ้าแล้วจะส่งมาทำไมแล้วจะไม่ให้อ่านอ่ะ
นี่แหละ
เออ คือจะส่งมาทำไมถ้าไม่ให้อ่านออกเสียงแล้วไม่แล้วกูจะรู้ไหมว่ากูต้องท่องยังไงให้ออกถูกต้องเนี่ย
เนาะ
เออนั่นแหละ
เออ
ก็เลยก็เลยแบบอ่ะเก็บไว้ในใจให้ให้ถูกต้องแล้วกันว่าอ่านอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ
เออ
แล้วค่อยไปอ่านให้ให้คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ที่กองอยู่ประจำอยู่ที่กองเลย
อืม
ไปอ่านหน้าเสร็จเอา
ใช่ พี่เขาจะเป็นคนที่แบบรู้เกี่ยวกับของรู้กับอะไร
อ๋
อืม
อืมชื่อพี่ขึกใช่ไหม
อ
อีกคน
พี่ขึกพี่ขึกเขาจะแบบ
ใช่
เขาจะเป็นคนดูเรื่องทุกอย่างเลย แล้วก็ก่อนที่เราจะเล่นก่อนที่เราจะเปิดกองหรืออะไรเงี้ยนักแสดงทุกคนจะต้องผูกข้อไม้ข้อมือทำไหว้ครูอะไรเงี้ย
อุ้ยมี expert ด้านนี้ด้วย
ใช่มี
ใช่
ปกติเราจะมีแค่
expert
เธอ
acting course อันนี้เรามี
ย่า
acting ไสยศาสตร์ด้วย
แต่มันไม่ได้เรา
จะ
ที่นี่มี
เรา
ไม่ได้นะ
everything เลยค่ะ ทั้ง acting coach ทั้งทั้งไสยศาสตร์ทั้งอะไรอย่าง
เออ
ต้องมาเทวสัมพันธ์ต้อง
เงี้ย
เออเพราะมันมันมัน
มา
ถูก
เล่นกับของแล้วไง
ใช
ใช่่ เพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างคือเป็นแบบสิ่งจริงๆไง
อืม
แล้วก็เลยแบบว่าในทุกวันนี้โซเชียลมันค่อนข้างที่จะแบบรุนแรงเนาะแล้วก็
เออใช่
ค่ะ
คนก็
ต้อง concern
มีกูรูกูรูเยอะแยะ
เออเยอะแยะเออ
เออ
เราก็ไม่รู้อันไหนถูกไม่ถูก เดี๋ยวเขาก็จะมาเอ้ยอันนี้ไม่ work ใช่เลย
ใช่ โดยเฉพาะกูรูนางง
ตัวจริง
นางง
เอ
าม
าม
อ
รู้นะก็มาประกวดเอง
นี่แหละ
รู้นะก็มาทำเอง
ยายตัวพนอเนี่ยเขาไปเจอของแรงไง
แรง
เออเขาไปเจอของแรงถ้าถ้าได้ดูไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่า reference ของลองของปีอ่าแบบเก่าเยอะแค่ไหนนะแต่ว่าเหมือนลองของแบบเก่าอ่ะเหมือนชีก็แบบว่าไปทำเสน่ห์ใส่ตัวเองเพราะว่าชีโดนบูลลี่
เขาไม่ได้สั่ง
เออ
ชีเป็นเหยื่อของ beauty privilege
ถู
เพราะว่าเพราะว่าตอนเด็กชีไม่ได้อยู่ใน
ก
beauty ที่แบบ standard ไง
เอ อไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
beauty standard
ชีก็เลยอยากให้แบบชีเด็กไงชีก็ไม่รู้ไงชีก็แบบว่าไปเจอพ่อหมอประมาณว่าอยากให้คนรักคนหลง
แต่เขาเตือนแล้วนะแต่เขาเตือนแล้วนะ
เออ
ใช่
ว่าถ้าทำของแล้วของจะติดตัวมึงไปจนวันตาย
มันจะติดตัวตลอดไป
ถูก
นั่นแหละก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีแต่ว่าฉันก็ไม่คิดว่าตอนชีเด็กชีจะแซ่บขนาดนี้เพราะว่าในลองของมันไม่ได้เล่าเยอะ
นั่นน่ะดิ
อ้าวก็ดูแม่ดิแม่มันแซ่บขนาดนี้
เออ อ่า
เออ
แม่ออกมาตอนต้นเรื่อง
เฮ้ยแล้วแล้วแม่นวลได้ของมาจากไหนอะหรือว่าตัวเองก็
แม่
อุ๊ย
แบบว่าเป็นมรดกเหรอ
ห้ามบอกหรือเปล่า
ก็นี่แหละ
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 ต้องไปดูไง
ที่ต้องไปดู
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 อ๋
เออ
ไอตัวต้น
อ
มันออกมัน
เรื่อง
อ๋อ
คันน่ะ มันคันน่ะ
เรื่อง
รู้แล้ววันนี้ทำไมเขาถึงเอาเธอมาเพราะนี่คือตัวต้นเรื่องของ
เรื่อง
ใช
เรื่องนี้เอง
่ ใช่บอกได้เลย
คือนักคือนักแสดงแต่ละคนเซอร์ไพรส์นะแต่คนอีกคนนึงที่เซอร์ไพรส์ก็คือน้องเชอปาง
โอ้
อืม
เป็น
เออ
เหมือนพี่มันหมี่มา
ไงมั่ง เออเป็นไงมั่ง
ก
ใช
ได้ทำงานกั่บน้องเชอปาง
ก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะมาก เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบต้องสานสัมพันธ์ความเป็นแม่ลูกมากถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ากลัวหลุดกลัวหลุดกลัว
เออ
เอ๊ะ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 เอ๊
หลุด
นั่นแหละเราก็เลยก็ก็ก็คุยกันแบบปกติทั่วไป
น้องเป็นไงบ้าง first impression ที่เจอน้อง
first impression หรอ
ที่เจอน้องครั้งแรก
ตอนแรกก็คิดว่าน้องน่าจะเป็นคนแบบแบ๊วๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือน้องเป็นคนที่แบบโตมาก
เออเออ จริงจังวะจริงจัง
จริงจังไหมก็จริงจังคือเป็นคนที่เหมือนควบคุมสติหรือแบบควบคุมตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออเออใช่เป็นคนนิ่งๆกับทุกเรื่องอ่ะ
จุดแข็งของน้อง คือมีสติ
เออเป็นคนไม่ค่อยพูดเหมือนกัน
อืม
คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานหรือว่าเออไม่ได้เป็นคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนิ่งๆเฉยๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าพอทำงานจริงๆเราก็มันเหนื่อยมากอะเพราะบางทีมันถ่ายแบบหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม นิ่ง อ๋อจริงจัง
อืม
ก็เนี่ยพอพักปุ๊บคนละมุมกันละ
เออแยกไป
เก็บเสียง
ป๊อก
พัก
ป๊อก
อืม
ใช่แต่ถ้าสู่เรื่องนี้เธอสนิทกับแบงค์ไหมเพราะว่าช่วงก่อนอันนี้
cinema
เออเห็นเธอทำคอนเทนต์ด้วยกันนี
เธอเหมือน ทำคอนด้วยกันบ่อยมากเ
่
ใช่
ลย
ปกติเรียกแฟนว่าอะไร
บี
โอ้ basic มาก
ทำไมอะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่บีครับอย่างเงี้ย
ไม่รู้ หรอ
เออ
basic เลย
แต่ตอนนี้ไม่ปกติ
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่มี
นี่ไง
อ๋อเออใช่
คือตอนนั้นน่ะก็เล่นกับน้องแล้วน้องเป็นประเภทที่แบบเป็น extrovert นิดนึง
โทษ
คือคนอื่นเขาเป็น introvert คนละมุม แต่น้องเป็นแบบ extrovert ชอบไปไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาพักก็ตัวเองก็เดินไปหนุนเดินไปนี่
อืม
เด็กมันแรงเหลือไงแม่
ทำนู่นทำนี่ ใช่ แล้วทีนี้มันน่าจะไม่มีใครเล่นด้วย
แล้วก็เป็นเราสินะ
ก็เป็นกูทีนะ แล้วช่วงนั้นเราก็ถ่ายแบบ behind the scene ในช่องเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบเอาน้องมาคุยเล่น ไปไปมาๆก็เลยกลายเป็นแบบว่า เอ้ยเล่นกับน้องในในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เอ้ยมันถ่ายเป็นแบบอ่า vlog ไหมว่าแบบแฟนกัน one day อะไรอย่างเงี้ย
จะขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมแบบว่า recap recap เออ
อ่ะได้สิได้สิ อ่ะ recap
recap
คือโล location นะ แปลกใจมาก มีภูมิหลังด้วยที่ location นั้น แต่ไม่ใช่กับเรา คือใน location นั้นอะแปลกตรงที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะเป็นริมน้ำเลย แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นโรงเรียน แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านหลังนั้น เดี่ยวๆล้อมรอบด้วยป่า คือข้ามสะพานนี่พูดแล้วขนลุก นี่พูดจริงๆไม่ได้เซตด้วย
ฉันนึกภาพออกเลยว่ามันน่ากลัวมาก
ไม่ได้เซตเป็นบ้านหลังเดียวเป็นบ้านไม้หลังเดียวสองชั้น
แล้ว
อืม
ดูเหมาะมากดูเหมาะ
คืออย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยเหมาะคือคน
เหม่งมาก
scout หาโลคือเก่งมากอะ
โอ้จริง
คืออันนั้นคือแบบมันอยู่ในมันอยู่ในมันสมควรที่จะเป็นบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้านจริงๆอะ
อ่า
เอ อแล้วตรงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงมาก
ใครพ่วงกับคะเรื่องนี้
พี่ตั้มค่ะ
พี่ตั้ม
ใช่อุ้ยจานตาไก่ <laughs> ก็จะติดเล่นเงี้ย
จูโจข
อันนี้คือเสียง
นานหมายกับความศักดิ์สิทธิ์
ใช่
องค์พองแงกแงกเทีย
ทูบกี่ดอกเจ็ดดอก
นับสิ
มากกว่าเจ็ด
จงจง
นี่นางนางมาแค่นี้
น่ากลัวมาก
อ๋อ
คือท่องอะไรใส่ลูกมาเนี่ย
ฉันว่าน่าจะแม่แท้แหละน่าจะมาจากกรรมพันธุ์แหละ
ผมเหรอ
อืม
เอามันเข้าร้านดัดผมได้นะ
ดัดเอา เออแม่ก็อยากสวยก็อยาก
ตอนนั้นมันยังซาลอนไม่เยอะหรือเปล่า
อาจจะฮิตนะ
ไม่รู้เลย
ผมยอดฮิตอะไรเงี้ย
ต้องรอวันนั้น
เขาเหมือนทำอะไรใส่ลูกอ่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อแม่แม่เพียง
แค่เปิดมาซีนแรกก็สยองเกิน เนี่ยสยองเกินสยองเกินอ้าวไม่ไม่ชอบมันแสบ มันแสบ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 
มันแสบบอ มันแสบบอ
แสบไม่เคยดูลองของจบเลย
หนังหลุดอ่ะ
ภาคแรกอ่ะไม่เคยดูเลยจบเลยมันน่ากลัว
อันเนี้ยอันเนี้ยก็ไม่ใช่ ซี จี นะ
เป็นแบบว่า
เป็นแต่งจริงนะ
งานคราฟ
พวกลัทธินั่นน่ะ
เมื่อกี้เทพสามตา
อืมใช่
เมื่อกี้เทพสามตาฉันอนุมานว่าตัวของตัวพนอเนี่ยน่าจะได้รับพลังจากเทพสามตามาด้วยบวกกับของหลายสิ่งหลายอย่าง
ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เลยมีพลังแต่อันเนี้ยหลังจากที่ทำมนต์เสน่ห์แล้วพอดูสวย
เออใช่นี่ไง
อันเนี้ยดูสวย
ทำเข็มกับ
เนี่ยเห็นปะหลังอันนี้หลัง
ไม่ใช่หลังมี
หลังแม่หรือเปล่า
แม่หรือมี
นี่หลังนี่
หลังแม่นวล
หลังนี่ชี้ไปแล้วก็คนแรก จำหลังเธอได้
จากไหนอะ
ฮะ
ไปจำหลังเธอ
ไม่ใช่หลังเชอปางแน่นอนแบบนี้
ไม่ใช่หลัง
ไม่ใช่หลังมีด้วย
หลังนางงามหรอ
หลังนางงาม
หลังนางงามก็เป็นแบบนี้หรอ
หลังนางงาม
เลยดิชีเสิร์ฟเลย
นี่หลัง
ชีเสิร์ฟชีป้อนละ
หลังแม่ฉันฉันจำได้
เราเราอยู่ตกต่อเทพสามตาใช่ไหมอยู่ตรงหน้า
อุ้ยมันมาตั้งแต่แม่มันเลยอ่ะ
อาจ
อาจจะมาตั้งแต่แม่มันเลยนะอีพนออ่ะ
แรงมากอ่ะ
เรียกอีเลยมันดูน่ากลัว
นานแล้วเหรอโยม
นี่ชีสวยเลย
แล้วทุกคนจับจ้อง
มันเดี๋ยวของเข้าตัวหรอก
พวกผู้ชายมันข้างพนอมาก
นี่ไง
นี่ไง
นี่เพื่อนเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวตาย
ฉันว่ามันต้อง หวังหรือเปล่าทำดีหวังอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
แบงค์อะนะ
เออ
แต่ถ้ามาทรงนี้ก็ได้อยู่
เพราะว่าถ้าตอนสุดท้ายโดนแบบอย่าง
อู้น่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
และแกะมาเลยอ่ะเออ
หน้าไม่มีความเป็นคนแล้วหน้าเนี้ยใช่ไหม
ลอยไปแล้วอ่ะ
ลอยลอยเหรอ
ชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ตามใจชอบไปแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ผู้หญิงที่นางหมันไส้
ผู้หญิงที่สวยกว่าไงในโรงเรียนหรือเปล่ามาแย่งออร่า
เงียบเลยพูดอะไรไม่ได้
ไม่ยอมพูดเลย
ไม่รู้ไง
กูไม่อยู่ทีเนี้ย
กูไม่ได้อยู่
ไม่มีกูคิวเนี้ย
ลูกเธอไปทำอะไรไว้
มันเป็นเรื่องของเด็กๆอะแม่ไม่เกี่ยว
หรืออีนี่
เฮ้ย
หรืออีนี่อีนี่ก็ดูร้ายอยู่เนี่ย
สุชาตาว่ายังไงสุชาตา
นางร้ายไทยแลนด์
สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่า
สุชาตา
ไม่หรือว่าก็ไปเล่นของกับบ้านแม่เขาหรือเปล่า
เออ
ไปขอให้ทำของหรือเปล่า
แต่ว่าน่าจะเป็นตัวร้ายเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นตัวดีวะ
ไม่มีใครดีหรอ
ดูหน้าสิน้องเขาออกจะเป็นคนดีขนาดนี้
ต้นกำเนิดความคลั่ง
ผมบอกสารวัตร
เนี่ยแจ็คกี้เนี่ยเซอร์ไพรส์สุดละ
มึงเปลี่ยนไป
จริง
จากทินิตี้อะเขาจะเป็นฟ้า
จากแบบ champagne popping อะเนื้อออกปะ
เออทุกคนดูแบบ
มอม
มอม
บอกแค่นี้แต่ละคนอะมอม
แต่น่าจะเป็นตัวจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
เนาะน่าจะเข้ามาเป็น
เป็นผู้เล่าเรื่องอะไรบางอย่าง
ไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ
กับแม่มัน
เนี่ยเสื้อตัวเนี้ยจำเสื้อนี้ให้ดี
เราคนนี้ใคร ไม่ใช่พนอมิม
ผมอย่างนี้เหรอ เออได้เนี่ยผม
ผมตรงไง
อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนอื่นก็ได้
อ๋อเหรอโอเคโอเค
แต่แต่แบงค์ตัดผมผมทรงนี้ดูเป็นเด็กนักเรียนแบบยุคนั้นเนาะ
เราไม่กลัวหรอก เรามีของดี
อุ้ย
เราไม่กลัวหรอก
เรามีของดีเราจะสู้กันเหรอ
เรานั่งกันอยู่ที่ไหนอ่ะ
น่าจะบ้า
มันรูดเปล่า
ว้ายนี่ไง
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
หรือว่าน้องเมื่อกี้ที่บอกว่าเราไม่กลัวหรอกมาแบบทำของกับคนนี้
เอออาจจะคนละสำนัก
ใช่
แรงมาก
ทำของใส่กัน
แล้วเนี่ยนวลก็ต่อสู้กับคนนี้
เออ
อุ้ยเหมือนชีวิตจริง
เป็นอริกันหรือเปล่า
ต่อสู้กับกระเทยอันนี้ของจากกระเทย
เนี่ยเกิดแต่กับกู
Birthday but with me
เออ
นี่สู้กับกระเทย
อุ้
อุ้ยใส่
ไม่ไม่
ใส่ Apple Watch ด้วย
ไม่ใช่นั่น
ตัวตัวคือผู้ชาย
กำลงกำไรเธอ
หุ่นเหรอ
เออหุ่นคือผู้ชายปะ
สู้ไง สู้พ่อหมอ พ่อหมอกับพ่อหมอ
เธอมาพร้อม
คำสาปแช่ง
มันเป็นอะไรไม่รู้
สาบแชร์เอาใช่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนี่ยนกซีจีมาแล้ว
นกซีจีมาแล้ว
อุ้ยแต่เหมือนนะ
ตั้งแต่มันทำของชาวบ้านไม่มีกลัวมัน
มันแพงมันแพง
ใครมันช่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย อันนี้ก็ดูไม่ปกติอยู่นะ ดูเป็นผู้ถูกกระท
มึงจะไปล่าอยู่มึงก็แค่เด็กร้อนวิชา
ำเนี่ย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 
ก็แท้จริงเหรอวะ
นี่ดู
โอ้ดูดิ
มึงจะได้เห็นไหมเวอร์ชันเนี้ยเชอปางมันอยู่ บี เอ็น เค อ่ะ ไม่มีทางได้เห็น
จริง
เนาะ
เออ
เล่นไม่ห่วงสวยเลยอ่ะ
จริง
คงคงแค้นอีนี่มากกับอีมิ้นท์อ่ะคนหน้าหวั่นไส้มากอ่ะ
จี๊บ
จริงแบบ
แกได้
นี่องค์เทพสามตา
เสกหนังควายเข้าท้อง
นี่น่าจะเป็นไทม์ไลน์ก่อนที่จะโตองค์เทพสามตา มารับ
เขากำลังทำท่าเนี่ยลุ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 ย
เพลง
แปะแปะเลย
นี่ นี่ พี่ลูกว่า
แล้วดูใส่ผ้า
จำได้เนอะ
ใส่ผ้าด้วยของที่ไหน
ได้เหรอ
ของด
เออ
เออ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
เอ อ พูดไปเรื่อยแบบพูดไปก่อน
น่าจะเป็นมาจากแขกอันนี้น่าจะเป็นของแขก
เอ อเอ อ
นี่น่าจะเอาตาย
ของ
อุ้ยอุ้ยดูแบบเอาไปเรื่อยอะ
มันจะกลับมาหามึงเอง
ำโอ้ยเขาดึงอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่อีพ่อหมออุ้ยน่าจะโดนจับไปแล้วอ่ะ
พนอจำเอาไว้นะของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
คือมันกลับมาอีกแล้วอ่ะหนังไทยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่มีนาน
เออ
คือไม่ไม่มี
มากแล้วนะพี่โหดขนาดเนี้ย
อ่ะจริง นี่รู้สึกว่าหนังไทยสมัยนี้มันมีแต่มันเป็น feel แบบโรแมนติกหรือว่าเป็นแบบ
เอาใส่ rom-com rom-com
เออเออแต่อะไรที่มันแบบสยองแบบด้วยภาพด้วย mood ด้วยที่เราเห็นด้วยตาเนื้อแล้วมันแบบอีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยืมี
อ ม
อันเนี้ยคือมันเป็น signature ของหนังไทยคนไทยอยู่แล้วเนาะ
ใช
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย่มันต้องประเทศเราอ่ะ
จริง
เออมันถึงจะทำถึง
ที่ทำอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อ่ะ
ใช่เหมือนเรื่องร่างทรงเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
อืม
อันนั้นอะประมาณหนึ่งปะแต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบ
มึงมันมีถอดเล็บเลยนะเว้ย
ไม่งั้นเขาจะบอกหรอว่าแบบเสียวสยองทุกสองนาที
อันนี้คือจริงจังอะ
เออ
โอ้โห
อุ้ยตายแล้วกูไม่ตายก่อนหรอกกว่าจะดูเสร็จ
เสี่ยว เอ อ
อยู่เงี้ย
กูตายละ
มันต้องเป็นหนังสยองที่เชื่อมกับความเชื่อด้วยเพราะเดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อเรื่องผีแล้วอะถึงผีมาไม่ไม่กลัวผีแล้วนะแต่ต้องเป็นผีแบบเนี้ย
เออแต่ว่า เออ
จริง
เออ
ไม่มันต้องเป็นไสยศาสตร์
เออ
ไสยศ
ไม่งั้นไม่ใช่
ไสยศาสตร์อยู่แล้ว
าสตร์
ผี
ใช่ใช่
ใช่ มันไม่ใช่ผีแห่อะ
เออ เออผีแห่เดี๋ยว
อืมมันคือ
เออ
นี้ไม่กลัวแล้วไง
ไสยศาสตร์
ใช
เออผีแห่ทุกวันนี้ก็คือมานั่งคุยกัน
่
เออเออมานั่งปรับทุกข์แล้วอะ
เข้าใจป่ะ เออ เราก็เลยต้องพลิก
ผีในห้องเราอะเออ
พลิกพลิก
เออ
พลิกด้านไปเป็นไสยศาสตร์ เพราะไสยศาสตร์มันก็ค่อนข้างที่คนจะรู้อยู่แล้ว
เออ
แล้วทุกวันเนี้ยมูมันก็ยังมีอยู่อ่ะ
อืมอืม
ใช่อยู่เรื่อยๆเลย
เออแล้ว หนักๆก็ยังมีอยู่อ่ะ
มีจริง
ของคู่คนไทย
ใช่
เออใช่
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยนะคะ วันที่ สิบหก มกราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูว่าต้นกำเนิดอีตัวต้นเรื่องเนี่ย
เออ
มันเป็นยังไง
ใช่เรา
มันถึงแบบมีอย่างนี้
เธอ วันครูได้ป่ะวันสิบหกมก
ใช่
ว้ายแรง
กิมมิกเล็กๆ
รา
มาก
ป่ะ
เออ
เออ
สิบหก มกรา
ใช
หวยออกด้วย
่
จริงอุ้ย
วันนั้น
เห็นไหมล่ะ
ครบเซตเลยอะ บอกเลยว่าวันนั้นมีมีทุกรสชาติ
คอมโบ
เออไปดูไปดูเพราะอยากดูว่าเธอในเรื่องอ่ะเป็น
จริง
จะจะยังไง
ยังไงเออจะยังไง
จะต้นเรื่องยังไง
บ้าง
เพราะว่าออกน้อยมากจริง
จริง เพราะว่านี่ก็ยังไม่เห็นเต็มเรื่องเหมือนกันเพราะว่าตอนอะตอนที่ไปลงเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เห็นแค่ตอนเฉพาะตัวที่เราลงเสียง แล้วตอนมันก็ยังไม่ได้แบบมีภาพอะไรที่มันเสร็จหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใดๆก็ตามต้องดูในโรง
จริงต้องดูในโรง
ๆอ่าต้องดูในโรง
ต้องในโรงหนังเพราะว่าเสียงมัน
เพราะว่า
อย่างถูกกฎหมาย
จะครบ
จริงเพราะว่า trailer คือแบบขนาดเนี้ย
เออ
แล้วถ้าในโรงจริงจะขนาดไหนอะ
เอ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นต้องมาดูแล้ว
อ
อุดหนุนอุดหนุน
ก็มาลุ้นกันว่าพนอเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป เพื่อจะไปถึงลองของตรงนั้น
อ่
เออ
มันต้อง
า
อุ้ยแต่ดูจากในในตัวอย่างอ่ะชีโดนเยอะอยู่นะแต่ชีรอดนะชีสบายนะชีไปถึงลองของต่อนะ
เออ
ต้องมาดูว่าชีรอดยังไงนะเพราะชีทุกคนจะหมายหัวชีนะเนี่ย
เออ ใช
เออแล้วดูศัตรูรอบรอบด้านเลยอ่ะเออ
่ ใช่ ชีทำยังไงให้ไปรอดถึงเป็นพี่มัดหมี่ได้อะ
ใช่
เออ คิดดูดิ
แล้วมีลูกมีเต้านะ
เออ
อ่ะแต่ว่าในเนี้ยมีหลายพนอนะ
อ่ะ
อ่า
อ่าไปติดตามกัน
มันมีพานอเดียวเหรอ
เออไปติดตามกันติดตามกันนะเออ
เออแล้วมาลุ้นกันว่าแบบใครเป็นคนตั้งชื่อพนอ
ใช่ เห็นแบบว่า
ใช่หนึ่งละใครเป็นคนตั้งชื่อพนอมาคอมมา
เออ
เออ
คอมเมนต์
เออ
สองพนอมีกี่คน
เออ
เออ
สามแม่จริงหรือเปล่า
เออ
ถูก
เออหรือยังไง
โอ้ย
แล้ว แล้วไม่แต่แล้วใครเป็นพ่อพนอ
เออ
เออหลายสิ่ง ผัวเธอคือใคร
นั่นสิผัวฉันคือใคร
เออ
ต้องไปดู
ต้องไปติดตาม
เอออันเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นอ่าปริศนาสำคัญเหมือนกัน
เออ
ที่ตอนแรกเราก็ไม่รู้
เออตอนนี้ก็
ไม่รู้
เออเอาไปดูกันนะเห็นคนไทยหลายๆคนนะบ่นบอกว่าอยากมีหนังผีหนังลองของแบบนี้มาแล้ว
มาแล้ว
มาเสิร์ฟแล้ว
มาเสิร์ฟมาป้อนแล้วก็ช่วยกันมาดูด้วยนะคะ
ถ้าวันแรกเขาเรียกว่าวันแรกยอดไม่ดีลงก็จะลดจำนวนเนาะ
จริง
โหลดไปเลย สิบหก มกราคมพนอเข้านะ
ใช่
ไปดูกันวันนี้ขอบคุณพี่น้ำตาลมากๆ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระเทยในนางงามแตกตื่นเลย
กระเทยคนนั้นก็คือ
อ๋อตัวต้นเรื่อง
ตัวต้นเรื่อง
และชอบแบบว่าทุกเรื่องเลยต้องวนเข้าแบบนางงาม
เออชอบมาก
ไม่ข้อมูลอ่ะข้อมูลน้ำตาลอ่ะคือได้จากเพจนางงามทั้งนั้นเลย
เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี
เลี้ยงดี
อ๋อ ไม่ดีๆทั้งนั้น
คือชอบชอบการตอบโต้อย่างไวเราชอบรอละคือฉันรอเลยว่าเดี๋ยวน้ำตาลมาแล้วมากับโตแล้ว
ไม่คือหลายคนชอบบอกว่าทำไมแต่ก่อนนี้ดูเรียบร้อยดูแบบไม่ใช่แบบเหมือนปากกล้าขาแข็งเหมือนทุกวันนี้เลยก็พวกมึงค่ะทำให้กูเป็นอย่างนี้
Look what you made me do
เออ look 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 what you make me do
คอมเมนต์ต่างๆแต่เนี้ยน้องเขามีเอ่อหนังแล้วนะต้องไปดูแล้วนะ
ต้องไปดูนะ
ไปดูไปดู
แฟนนางงามอ่ะ
ใช่แม่แม่กระเทยนะต้องไปดูนะ
ด่านักไปอุดหนุนหน่อย
ไปดูกันหน่อย
เออไปดูกันหน่อย
แต่ว่า